เอาละครับ กลับมาอยู่กันในเกม Creepytale นะครับ part 2 บอกเลยว่าสยองเหมือนเดิม มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเช่นเคย เราลุยกันเลยครับ อ๋อ ถ้าใครชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ อ้าว แล้วมาบอกอะไรตอนต้นคลิป <laughs> โอเคมา ลุยกันต่อ เฮ้ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ด้านหลังต้นไม้ มีความน่ากลัวบางอย่างที่ตามเรามาตั้งแต่ part ที่แล้ว แล้วไอ้ตัวนี้มัน จะยังไงกับเราเนี่ย อ๋อ นึกว่าจะชกไม่ใช่ครับโบกมือ อุ้ยน้องน่ารักเนี่ย แสดงว่าเขาเป็นมิตร นี่ เอาไปปิ้งไหม ก็โดด อ้าว มันขึ้นให้เก็บ อะไรครับ อ๋อ เก็บเห็ด เฮ้ย จูออน ทุกคน อุ้ย อย่าเข้ามานะ ไป อ๋อ มันขึ้นให้เก็บเยอะเลยครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไร อันนี้หน้ามันน่าจะ อย่างนี้ไหม โอเค ตักน้ำ ใช้ตักน้ำได้ ต้องหาอะไรมาตักน้ำแน่นอนอย่างนี้ เฮ้ย นี่มันเป็นอย่างที่เราคิดกันหรือเปล่า แท่นบูชายัญกับ อักษรรูน อาจจะต้องตักน้ำมาล้างแท่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรา น่าจะเหลือแค่ทางเดียว ก็คือเข้าไปในบ้านหลังนั้นครับ เอาได้ เฮ้ย เอ้ย ไม่กลัว อันนี้คือ อ้าว อ๋อ แล้วมันเลื่อนไปไหนได้ เลื่อนไปตรงนี้ได้ไหม เลื่อน เลื่อน อ้าว อันนี้ กระเป๋งครับ กระเป๋ง นี่ ตักน้ำ โอเค ที่ผมคิดได้อย่างเดียวคือ ตักน้ำ รดเห็ด จบเลย เฮ้ย แต่มันมีไฟด้วยนะ เราอาจจะต้อง ทำอะไรกับไฟด้วยหรือเปล่า โอเค ได้น้ำแล้วครับ เดี๋ยวลองไฟก่อนแล้วกัน ดับได้จริงด้วย ก็หยิบ เศษรูนได้มาอันหนึ่งครับ ลองเอาไปวางที่แท่นก่อนดีกว่า เฮ้ย แต่ผ่านทางครับ ผ่านทาง ตักน้ำอีกสักรอบ เดี๋ยวไปรดเห็ด เรียบร้อยครับ เตรียมพร้อม อันนี้ หรือมันล้างได้ อ้าว อ๋อ เอามันวางจริงๆด้วยครับทุกคน ผม ไปต่อ ลองดูเห็ดมันอาจจะทำให้เรานั่นได้หรือเปล่าเห็ดมันโต เฮ้ยหนีไปไหน โดดขึ้นมาครับ อ๋อมันมาเก็บเข็มเก็บทำไมอะนึกว่าจะมาเล่นกับปีศาจ เฮ้ยออกมาเล่นกันตี้พี่ปีศาจ ดูเขาจะไม่ค่อยชอบเราครับ เฮ้ยแล้วถ้าเราโดดไปฝั่งนั้นล่ะ ผมลองลากก่อน ปึ๊บ คืออะไร ไดโนเสาร์หรือเปล่า อาจจะใช่ ปึ๊บ โอ้ล้มอีกแล้ว ล้มบ่อยนะครับศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดี <chuckles> เฮ้ยทำอะไรอ๋อบูชายัญต้องใช้เลือดครับใช้เลือดเป็นสื่อนำ เฮ้ย สุดยอดจริงๆว่ะ เกมนี้นี่มันเฮ้ยนี่อะไร อ้าว แล้วเดี๋ยวนะ ผม ร่วงลงมา <laughs> ผมร่วงลงมาชั้นล่างได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยว เอ้า อะไรอ่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับผมอ่ะคือมันบั๊กเหรอ เอ้าทุกคน มันบั๊ก <chuckles> มันบั๊ก เอ้า ผมหลุดเกมอ่ะ โอเคครับ แปลกดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ น่าจะอันนี้อ่ะ โอเค อยู่ๆก็ไหลลงจากบันไดเฉยเลย มันมา เฮ้ยตรงนี้เปิดได้ อ๋อมีกุญแจตรงนี้มองกันได้อะไร มองได้อะไรไม่รู้ครับ แล้วมัน ท่าทางอย่ามาอย่ามาอย่า มาถึงก็โดนกอดอันอบอุ่นไปหนึ่งที งั้นเราเปิดไว้ก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่ได้ มันจะมาตรงกลางเดี๋ยวเราจำกันก่อนมาตรงกลางแล้วขวา ปึ๊บ เราจะหลบมันได้ตรงท่อนนี้ เดี๋ยวถ้าเราเห็นอะไร interact อะไรขึ้นเดี๋ยวเรารีบเก็บกันเลยนะครับ โอเค เฮ้ย นี่ไงมีเก็บได้เฮ้ยนี่เก็บไม่ได้ นี่เก็บได้ไหมเก็บได้ นี่ลงได้ไหมลงได้โอเคครับ โอเคผมไปแล้ว ก็ ไปไม่ได้ต้องหากุญแจมาเปิด นี่ทำอะไรมองไม่ได้ โอเคเมื่อกี้เราล่วงลงมาทำให้เราเห็นหมอน ว่ามันมีกุญแจ นี่อ๋อนี่จุดไฟ โอเคครับเอาตั้งหม้อแล้วก็อ่ะถ้าเห็ด จากการคาดการณ์ ขอดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เอารูปภาพจากตรงนั้นแน่นอนครับไม่น่าจะยากอะไร ใส่เข้าไป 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 เรียบร้อยครับ ต่อมาก็น่าจะต้องให้แม่มดกินน่ะผมว่ามันจะต้องมีคน ซีมองเทง แต่เราต้องรอนับก่อนครับมันจะไปห้องกลาง เอาไม่ไปห้องกลางเอา ไปห้องกลาง เฮ้ย ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแน่เลยขออีกรอบขออีกรอบ ไม่ทันครับ อันนี้มาห้องขวาครับ ห้องขวาแล้วน่าจะไปกลางและน่าจะไปขวาแล้วก็มาซ้าย เป็นไง โอ้ยเลิกนอนดิเจ้าแมวเฮ้ยแต่แกนอนกันน่ารักดีนะ ตรงกลางแล้วครับแล้วก็ขวาครับ และเดี๋ยวไปซ้ายแน่นอน และจนจังหวะไปซ้ายเราจะเข้าห้องตรงกลางด้วยความไวครับ จังหวะนี้แหละ ช่วงชิงจังหวะฮึบ ว่าแต่ไม่ได้ยินเสียงผมกระโดดจริงหรอ แม่มด โอเคช่วงชิงจังหวะ มันไปนู่นครับ และหน้าที่เรา หยิบ แต่เราต้องปิดใช่ปิดด้วย อันนี้มันจะมาห้องกลาง แล้วก็ไปขวา ไปขวาแล้วยังไงต่อไปยังไงต่อ ไปซ้าย โอเค เราเลือกที่จะ หยิบ มา เหลือแค่ครั้งเดียวครับ เราต้องมีการ กินยากันเกิดขึ้น นี่ห้องกลางครับ แล้วมาขวา แล้วก็ไปซ้ายครับ ปึ๊บ นี่ไง รับไปซะ และเราก็ต้องมานั่งรอดูผลงานของเรา ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย กินไหม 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 โอ้ย หน้าเขียว หน้าเขียว ห้องของเราขึ้นเลยครับ ได้ achievement แล้ว ได้กุญแจเป็นที่เรียบร้อย ไปต่อครับ แม่มดยังทำอะไรฉันไม่ได้เลย ว้าว ฉาก จะบอกว่าฉากนี้ก็สวยก็ไม่ได้ มันก็ฉากเหมือนเดิม เฮ้ย อันนี้อะไร อย่าบอกนะว่ามีกระรอกผีอ่ะ เฮ้ย ฟุตเหรอ เป่าแล้วได้อะไร อันนี้ โอ้ นี่คือไข่เหรอ ไม่มีอะไรให้กดเลยครับ อ๋อ เฮ้ย นี่คือ เฮ้ย ใครนอนอ่ะ เฮ้ย ไม่นะ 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 จะโดนไหมเนี่ย จะโดนไหมเนี่ย โอเค ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนครับ ยังเป็นคนดี อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือนอนได้ อ๋อ อันนี้คือฝันเหรอ และนี่คืออะไร นี่คือเลื่อน อ๋อ ถ้าผมจำไม่ผิดผมรู้จักไอ้นี่นะ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า อ๋อ เขาเรียกว่าที่ดักฝันนะครับ Dream Catcher เออ ใช่ๆๆๆๆแล้วไอ้ตัวนั้นไปไหนละ เฮ้ย มันอยู่นู้น มันอยู่นู่น มันอยู่นู่น เฮ้ย ขอขึ้นด้วยดิ หรือ อ๋อ เรามีฟุต เราเป่าเรียกมันมา เอ้ย ไม่ โอ้ <laughs> ไม่ใจร้ายจังอะ ไม่ใจร้ายจังอะ ไม่ยอมหรอก หลบหลบหลบ ใจร้ายมาก โอเคครับ อาจจะต้องไปนอน นอนก่อน เผื่อฝันดี หรือมันให้เราหาฝันดีหรือเปล่า นี่อันนี้ฝันดีปะ นี่ฝันถึงเรื่องอะไร โอ้ยตัวนี้ไงด่านแรก น่ากลัวอยู่ดีฝันไม่ดี ฝันไม่ดี ฝันไม่ดีครับ ตัวนี้ล่ะ นี่ฝันถึงพี่ชายฝันดีครับ พี่ชายมาพี่ชายมา อันนี้ล่ะ นี้ นี่ฝันถึงพี่ชายอีกแล้วอ๋อ ฝันดีฝันดีเริ่มฝันดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้คือการฝันดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรากดให้มันตรงๆ อันนี้เริ่มฝันไม่ดีแล้วอันนี้เริ่มแย่แล้วอันนี้คือเริ่มงานงอกครับ อันนี้ เอ้ยอันนี้เขาให้เป่าครับอันนี้เขาให้เป่า เอ๊ะแต่มันขึ้น อย่างนั้นแล้วนะ หรือ อันนี้คือฝันมั่วซั่วเลยครับอันนี้ฝันแบบ อ๋อหรือ อันนี้เดาว่ามันจะทำให้เราเป่าดีขึ้นหรือเปล่ามันอาจจะชอบ อาฮ่าแล้วตบมือตบมือด้านหลังนั้นคนด้านหลังถึงเอ้ยเอาอะไรหย่อนลงมา เอ้ย เอาหย่อนลงมาแล้วไม่เห็นลงมาเลยครับ เฮ้ยมาดิเป่าก่อนอ้าว นี่คือมีอะไร เฮ้ยมันเป่าแล้วมันงอกมาได้ด้วยครับ เฮ้ยเจ๋งอะ งี้ถ้าผมเป่าให้แบบว่าสมมติให้เราเป่าอีกว่า แล้ว อ้าวแล้วสีแดงหรือว่ามันต้องไล่เป่าพวกนี้ให้หมด อ๋อเมื่อกี้ผมดูรูตรงกลางนะมันอาจจะอยู่รูล่าง นี่เปล่า ไอ้ยมีจริงด้วย โอเค แหลมครับอย่างนี้แหลม ไป ระวังนี้หรือเปล่าใช่ นี่เราเป่าเรื่อยเปื่อยครับตอนนี้ โอเคเป็นสีแดงแล้วไงต่อ ไปเลย เอ้ยอ้าวเฮ้ยอย่าจับอย่าจับ โอ้พี่ต้นไม้ ผมอุตส่าห์กว่าจะได้ฟุตนี้มานะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย เอาคืนมา อย่านะ ถ้าไม่ติดว่าผมอะ ต้องไปตามหาพี่นี่โดนแน่โดนแน่แน่ เดี๋ยวเราวิ่งก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้คือ เฮ้ยอะไรอะ อ๋ออันในนี้จะเป็นพี่ชายเราป่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ใครเนี่ย เฮ้ย มีดมกลิ่นด้วยหรือตามหาเราหรือตามหาพี่เราคนเนี้ย อ๋อไม่เห็นจริงๆเลย ไม่เห็นครับไม่เห็นต้นไม้มันบังครับมันบดบังสายตา น่าจะเป็นองค์หญิงป่ะองค์หญิงของแดนปีศาจ ไม่รู้อะแต่เอาง่ายๆน่าจะเป็นคนไม่ดีอะ อ๋อรอดครับรอดเฮ้ยใจหายใจคว่ำ จบ chapter 2ครับโอเคครับ เฮ้ยต่อไป part สุดท้ายคือ Little Evil ครับ มา น่ะจะต่อยังหรอกยังหรอก <laughs> เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินเอาแค่นี้ก่อนละกันครับผมยังไงขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมกันถ้ามีตรงไหนอยากให้ปรับปรุงแก้ไขสามารถแจ้งได้เลยครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนกด Subscribe ทุกคนมากครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับเดี๋ยวไปก่อนนะบายจ้า โดดอีกหนึ่งทีนั่นแหละ